เมื่อกี้ฉันบอกแล้วใช่ไหมหนึ่งซองสองร้อยถ้าผักใบบางต้องเจือจางหน่อย ผักใบบางเจือจางนิดนึงนะ หนึ่งซองผสมสามร้อยลิตรฉีดพ่นสามวันถ้าเราฉีดพ่นบ่อยบางพืชบางผักบางต้นไม้ฉีดพ่นทุกสามถึงสี่วันให้คุณเจือจางถึงสี่ร้อยลิตรเลย แต่ถ้าคุณไม่ได้ขยันฉีดทุก สามถึงสี่ วันอยากฉีดสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนี่คือผักใบบางนะให้คุณผสมสามร้อยลิตร แล้วคุณก็ฉีดเป็นละอองฝอยห้ามเปียกโชก ห้ามเปียกโชกเป็นละอองฝอยแล้วฉันจะมีรูปภาพประกอบหมดนะคะอ่าแต่ถ้าเราได้ประชุมในซูมนะเราก็จะมีแบบภาพออกให้เห็นหมดเลยแต่มีหมดรูปทุกรูปทำไว้หมดแล้วนะคะแล้วก็ผักใบบางเนี่ยท่านรู้ไหมว่าหนึ่งซองฉีดได้เท่าไหร่ สิบไร่ คุ้มปะสามร้อยเก้าสิบฉีดได้สิบไร่ บางทีหนึ่งซองใช้เป็นปียังไม่หมดเลยเอาพูดตรงๆ หน้าบ้านใครก็มีใบกะเพราหน้าบ้านใครก็มีดอกไม้วันก่อนฉันไปบ้านแม่ดาว เชื่อไหมชวนชมอ่ะ มันออกดอกอ่ะ จนกิ่งหัก สีนี่สดอู้ยแดงก็แดงจริงๆขาวก็ขาวจริงๆเขียวก็เขียวจริงๆดอกสดมาก นะคะดอกสดมากเขาบอกว่าแม่ทำไมมันหักอย่างนี้ล่ะก็ปุ๋ยเธอนั่นแหละอ่ะนะเธอบอกว่าเขาบอกว่าแม่บอกห้ามเรียกปุ๋ยนะตบปากเท่าอายุแม่บอกใช่ไหมเอาหาพืชอาหารพืชนะคะแล้วก็เลยบอกจริงๆนะคะหน้าบ้านพวกเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าเกษตรกร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะในประเทศไทยแต่พวกเราทุกคนมีผักไหมคะหน้าบ้านมีดอกไม้ไหมคะ นึกออกไหมคะแล้วถ้าทุกคนได้ใช้สีทองล่ะโอ้โหไม่ต้องบอกเลยตลาดใหญ่ไหมโคตรใหญ่ โคตรใหญ่เพราะทุกบ้านมีพืชมีผักเลย นะ แล้ววันนี้นะคะผักใบบางก็อย่างตัวอย่างเช่นผักชี อ่ะแถวสุพรรณเนี่ยผักกาดหอมผักสลัด ผักสลัดอยู่ที่สามร้อยลิตรสองถึงสามร้อยลิตรฉีดได้แต่ต้องเป็นละอองฝอย นะแล้วท่านรู้ไหมคะว่าฉันใส่ในส่วนผสมอะไรเพิ่มขึ้นไป มีระยะในปีที่สอง ช่วงนั้นนะคะ เพลี้ยไฟลงหนักมากเชื้อราลงมะเขือหนักมากใบหยิกใบงอนหนักมากช่วงนั้นเกษตรกรก็ได้รับความเสียหายนะคะฉันก็สั่งที่ห้องแลบเพิ่มในตัวไล่แมลงเพราะเราเป็นเป็นออร์แกนิกใช่ไหมเราไม่มีเคมีก็ถ้าฆ่าก็คือต้องใช้เคมีมาฆ่ามันใช่ไหม ถ้าคุณได้ใช้สีทองมันจะมีกลิ่นกลิ่นหนึ่งนะคะที่แมลงไม่ค่อยชอบ ก็คือได้กลิ่นปุ๊บมันจะบินหนีแต่เราไม่ได้ฆ่าแมลง มันก็เลยไล่แมลงไปในตัวอ่ะพอแมลงแมลงเนี่ยมันลายมาก เพี้ยไฟ เชื้อราขาว เพี้ยขาวแมลงหวี่ขาวพวกเนี้ยมันจะชอบดูดน้ำเลี้ยงในใบพืชมันทำลายพืชพวกเรา ฉันช่วยตอนนั้นนะปีนั้นนะ ทางเกษตรกรก็ถามฉันว่าคุณชัน ออกตัวฆ่าแมลงมาให้นี่ฉันบอกฉันไม่ฆ่าว่ากลัวบาปไม่ฆ่าได้ไหมอ่ะเดี๋ยวฉันจะคิดสูตรมาให้ใหม่แล้วกันฉันก็เลยเพิ่มตัวไล่แมลงเข้ามานะ ไล่แมลงเข้ามาเพื่อที่พอมันได้กลิ่นปั๊บอ่ะ มันจะไม่ทำลายต่อละมันจะไม่อยู่ละมันจะไม่เกาะจึงมันเกาะหรือมันทำลายไปแล้วตัวสีทองก็จะไปฟื้นฟูเซลล์ทำให้ใบที่ถูกดูดน้ำเลี้ยงออกไป ใบที่มันโทรมเขาก็จะไปฟื้นฟูเซลล์แล้วก็จะแข็งแรงขึ้นแล้วก็ออกใบใหม่มา จริงๆแล้วท่านจะเห็นการทำงานของสีทองท่านท่านจะมหัศจรรย์ใจกับมันมากอันนี้ไม่ได้พูดโอเวอร์นะคะอันนี้เรื่องจริงๆนะทีนี้บอกเลยไม่ใช่ยาฆ่าแมลงแต่มันจะมีกลิ่นที่จะไล่แมลงแมลงไม่มาเกาะพอปุ๊บไปฟื้นฟูเซลล์ปั๊บต้นแข็งแรงปั๊บมีหนามปั๊บใช่ไหมคะต้นแข็งแรงปั๊บมีหนามปั๊บแมลงก็จะไม่มากัดมากินอีกแล้วไอ้พวกเพลี้ยพวกไฟมันก็จะหายไป ไม่ก็จะหายไปมันก็จะเริ่มเริ่มหนีไปแล้วพืชตัวนั้นก็จะเริ่มโตมาใหม่แล้วก็แข็งแรงมาใหม่ออกลูกใหม่ออกผลใหม่ค่ะทุกท่านค่ะ แชร์นิดนึงขี้หมูมีอยู่เคสหนึ่งอยู่ที่พิจิตร นะคะมะเขือเขาปลูกมะเขือขาย นะคะเพี้ยขาวลง จะไถทิ้งฉันบอกอย่าไถทิ้งได้ไหม ฉันขอเวลาสิบห้าวันอย่าไถทิ้งได้ไหมฉันขอร้องละเขาบอกได้ ใช้สีทองฉันสองซอง แล้วค่อยไถทิ้งเชื่อไหมพอเขาเอาสีทองไปฉีด เจ็ดวัน ไอ้ที่ที่ ที่ใบเพี้ยที่ถูกทำลายใบหยิกใบงอร่วงแล้วมันแตกตามใหม่แล้วลูกโคตรดก เก็บขายเขาตามฉันไปถ่ายทำคลิปฉันมีคลิปด้วยนะ ของเจ้าเนี่ยเห็นไหมคะนี่คือการทำงานของสีทอง ครบไหมคะ ได้ท่านครบไหมครบแต่เดี๋ยวทุกท่านจะได้เห็นตอนนี้คือมันเป็นสินค้ารายใหม่ฉะนั้นอีกหน่อยพวกเราก็จะมีเคสเยอะมากนึกถึงตอนเราทำน้ำแรกๆเนาะยังไม่มีเคสพออีกหน่อยนะจะแย่งกันส่งเคสนะคะแล้วเรามีเจ้าพ่อสื่ออย่างทูไอเดียเป็นไงบ้างโอ้โหมันละงานนี้ใช่ไหมคะโอ้โหได้ทุกพืชได้ทุกชนิดดอกไม้ก็ได้อ่าดอกไม้ดอกดาวเรืองไซส์ใหญ่จัมโบ้เกรด เอ ใครที่ใช้สีทองฉันจะบอกเลยผักเผือกอะไรเนี่ยจะเกรด เอ หมดนะอย่างต้นหอมที่พนัสนิคมเนี่ยบอกเลยส่ง ซี พี เนี่ยเขาใช้ยี่ห้ออื่นแค่แกนไม่ชูไม่ตั้งไม่เขียวไม่สวยใช้ของเรานะคะได้ราคาได้เกรด ได้ดีเขียวตั้งสวยเลยแหละหอมแบ่งนะแต่ส่ง ซี พี เงี้ยฉันมีเคสเยอะมากฉันเล่าไม่หมดวันวันนี้ยังไงก็เล่าไม่หมดสามปีก็เล่าไม่หมดอันนี้เรื่องจริงฉะนั้นนะคะให้พวกเรารู้ว่าตัวเนี้ยสีทองเนี่ยคืออาหารเสริมพืชทางใบระดับเซลล์เป็น superfood นะคะเราจะเรียกเขาแบบนี้ ฟื้นฟูเซลล์ดูดซึมเร็ว นะคะ ดูดซึมเร็วแล้วก็แรงเห็นผลลัพธ์ สามถึงเจ็ด วันถ้าคุณใช้หนึ่งต้องใช้ถูกโดสใช้ถูกวิธี คุณเห็นผลแน่นอนพืชมันจะบอกคุณเพราะพืชพืชมันพูดไม่ได้ พืชมันพูดไม่ได้ ชาเนี่ยโอ้โหฉันวัดมาหลายมาหลายแบรนด์แล้วประเภทแบบสีทองเนี่ยสองไร่อีกฝั่งหนึ่งของอีกยี่ห้อหนึ่งฉันวัดอย่างเงี้ยมาสามห้าปีแล้วฉันปักธงได้เลยว่าชนะเลิศ นะคะ ชนะเลิศถ้าใครได้ตามเคสของฉันมาเนี่ยแม่ดาวจะรู้ดีแม่ดาวเนี่ยก็จะเห็นการทำงานของสีทองมาสามปีแล้วเหมือนกัน แม่ดาวนี่คนหนึ่งนะคะที่เห็นผลก็บอกแล้วนะคะแม่นะถ้าไม่ดีไม่เอานะ อ่ะใช่ไหมคะถ้าไม่ดีไม่เอาไม่เจ๋งไม่เอานะแม่นี่เป็นอย่างนี้จริงๆนะเออถ้าไม่ดีกูไม่เอากูไม่ทำเลยนะนี่คือแม่ของเราแม่ดาวนะดังนั้นฉันต้องบอกเลยว่าเคสเยอะมากเดี๋ยวฉันจะทยอยส่งเคสนะคะก็จะเพิ่มช่องทางโอกาสให้กับพวกเรา อีกช่องหนึ่งเลยทีเดียวในเรื่องของ อาหารพืชสีทองอ่ะแล้วทีนี้คำถาม อาหารพืชสีทองผสมกับตัวอื่นได้ไหมผสมได้ค่ะยกเว้นยาฆ่าหญ้า นะคะ ยาฆ่าหญ้าเนี่ยผสมไม่ได้นะผสมกับยาฆ่าแมลงได้ไหมแต่ถ้ายาฆ่าแมลงตัวนั้นจะต้องฉีดพ่นแบบเปียกชุ่ม แนะนำให้ใช้แยก แนะนำให้ใช้แยกกันเพราะสีทองต้องฉีดพ่นเป็นละอองฝอย แต่ยายาฆ่าแมลงบางตัวโอ้โหกลิ่นนี่ฉุนเลยเห็นปะ ฉันเคยขึ้นไปเชียงรายเชียงใหม่ฉันเคยขึ้นไปทางเหนือท่านรู้ไหมคะว่าเด็กวัยรุ่นเนี่ยที่รับจ้างฉีดยาพ่นยาเป็นมะเร็งกันเยอะมาก คุณรู้ไหมว่าฉันเดินเข้าไปสวนเนี่ยฉันได้กินแต่ยาฆ่าแมลงฉันได้กินแต่เคมี พวกเขารับจ้างฉีดเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอาชีพอะไรแต่โชคดีไปทุกวันนี้มีโดรน ใช่ไหมคะโชคดีไปเห็นไหมคะนวัตกรรมเปลี่ยนไปเรื่อยๆไหมคะนวัตกรรมเปลี่ยนแม้กระทั่งแม้กระทั่งปุ๋ยหรืออาหารเสริมพืชทางใบก็แล้วแต่ ถ้าปุ๋ยแต่ก่อนหลับตานิดนึกถึงปุ๋ยเม็ด คอนเซ็ปต์ฉันคืออะไรวันนี้จะดีไหมถ้าเราแต่งตัวสวยๆ แต่ก่อนนะไปนานะไปซื้อปุ๋ยที่ตลาดฉันยังจำได้เลย จ้างรถพ่อต้องจ้างรถ สิบกระสอบรถก็พังล้อก็หลุดจ้างคนแบกอีกถ้านาอยู่บนปลายนานะแบกตั้งแต่เออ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 ปลายสวนใช่ไหมไปปลายนาพ่อปวดเข่ามากเลย ห้าสิบกิโลโอ้โหเข่าแทบพัง ใช่ไหมคะเป็นไงนี่คือปุ๋ยใช่ไหมคะที่พวกเราเห็นนะหนักไหมคะหนัก ขนส่งเป็นไงคะเป็นเทรลเลอร์ ถ้าสั่งมาเป็นร้อยสองร้อยกระสอบเป็นไงคะตอนเราต้องจ้างไหมคะโอ้โหขนส่งไม่ต้องพูดถึง จะดีไหม วันนี้ถ้าพวกเราแต่งตัวสวยๆ พ่อของเราเนี่ยเอาหนึ่งซองสีทองเด็ดใส่กระเป๋าแล้วเดินไปนาร้องเพลงไปชิวๆผิวปากไป พ่อเราก็ไม่มีเคมีในร่างกายเขาก็ไม่พัง จิ๋วติเจ๋งหนึ่งซองใส่กระเป๋าเสื้อไปแล้วไปนาไปไหนตาไป ฉีดอาหารเสริมพืช อ่ะไม่ต้องแบกไม่ต้องหาไม่ต้องจ้างใครอีก ลดต้นทุนด้วยใช่ไม่ใช่ เป็นไง พวกเราเหรอนักธุรกิจเหรอมีกระเป๋าหลุยไม่ต้องหลุยก็ได้กระเป๋าเมอร์ลิสก็ได้ ขำครั้งหนึ่งนะขอเรื่องเล่าโจ๊กนิดหนึ่งให้ฟังฉันจะไปบรรยายที่ปักธงชัยคอนบุรีฉันจำได้เลย ทางผู้นำของฉันเนาะเพราะฉันเป็นซิงเกิลนะฉันไม่ใช่เครือข่าย เขาบอกอ้าววันนี้มีบริษัทปุ๋ยจะมาพูดปุ๋ย ฉันก็ไปเนาะ ยายสามคนเข็นรถเข็นมา จอดอยู่หน้าบ้านที่ฉันไป present ฉันก็นั่งมอง อืมเพราะเพราะเพราะว่า <laughs> ผู้นำของฉันไปบอกว่าจะมีคนมาแจกปุ๋ยเขาก็เข็นรถกันมานะ แล้วยายก็มานั่งลงแล้วยายก็บอกว่าอีนาง ไหนเราว่าจิมาจีแจกปุ๋ย ไหนเราปุ๋ยอ่ะ ฉันก็อดขำไม่ได้เห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นความเคยชินของเขาไหมคะเขาต้องเอารถน่ะมาเข็นปุ๋ยลูกที่นะ ฉันก็บอกว่าวันเนี้ยฉันเอาปุ๋ยมาเยอะเลย อืมปุ๋ยมาเยอะเลย ไหนละปุ๋ยฉันก็อยู่ในกระเป๋า เพราะหนึ่ง หนึ่งแพ็คของเราหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะหนึ่งซองเทียบเท่าปุ๋ยสามกระสอบ ถ้าสิบซอง ก็เทียบเท่ากับสามสิบกระสอบถูกต้องไหมคะแต่เราบรรจุหกซอง กี่กี่กระสอบคะถ้าเทียบเท่าคุณลองนึกนะคุณต้องสร้างโกดังเก็บไหม คุณต้องหาพื้นที่เก็บไหมถ้าฉันต้องแบกปุ๋ยไปทั้งหมดนะ เอ่อสิบห้ากระสอบยี่สิบกระสอบคุณคิดว่าฉันจะไปยังไงแต่วันนี้ซองเล็กนิดเดียว แต่งตัวยังไงก็ได้ นะจะหมวกสีส้มหรือหมวกสีแดงเสื้อแขนยาวก็ได้ ซองเล็กนิดเดียวพกพกใส่กระเป๋าแล้วไปขายท่านว่านึกภาพตามแล้วเป็นไงคะ ยายก็บอกไหนละปุ๋ยโอ้ยฉันเอามาเลยเต็มมากเลยเป็นร้อยกระสอบอยู่ในกระเป๋าไหนละร้อยกระสอบเจนะฉะนั้นนวัตกรรมเปลี่ยนไปค่ะทุกท่านค่ะนวัตกรรมเปลี่ยนไปการทำงานก็เปลี่ยนไป ตรงนี้ไม่จำเป็นว่าขายปุ๋ยเราต้องห้าสิบกิโลแล้วใช่ไหมคะลองนึกนะมีบริษัทขายปุ๋ยอ่ะเคมีอ่ะก็ขายยอดขายเป็นหมื่นล้านอ่ะ เราไม่ต้องถึงเขาหรอกเราแค่เอาแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้เท่าไหร่แล้วเราไม่ต้องไปเป็นเจ้าแม่ตลาดขนาดนั้น ใช่ไหมแล้วเราเป็นออร์แกนิกเป็นอินทรีย์วัตถุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ แล้วได้ทุกพืชได้ทุกชนิดหนึ่งซองครบจบในซองเดียวแร่ธาตุครบอ่ะโหนึกแค่นี้ก็สนุกละใช่ไหมคะ อ่าขายลดสมมุติว่าถ้าลดน้ำหนักได้ น้ำโอ้โห ปฏิเสธเราเม็ดอมปฏิเสธเราลดน้ำหนักไม่ใช่ก็ขายปุ๋ยสิคะใช่ไหมคะทีนี้ทรูไอเดียเพิ่มช่องทางให้พวกเราไหมคะโอ้โหแค่นึกภาพตามก็มันแล้วค่ะ นึกภาพตามก็มันแล้วค่ะ ใช่ไหมคะพอเราคุยน้ำบางทีเราคุยไม่ก็เขาปฏิเสธเราบางทีเราก็เออมาคุยไม่เอาน้ำก็ไม่เป็นไร ก็กลับบ้านใช่ไหมคะแต่ตอนนี้แม่ไม่เอาน้ำเหรอเออเดินไปหน้าบ้านสิคะอุ้ยกะเพรานี่มันมันไม่สวยเลยเนาะอุ้ยนี่นี่นี่จะบอกอะไรอย่างนึงเนี่ยผมมีสินค้าตัวนึงนะสุดยอดมากเลย สามร้อยเก้าสิบเขาเอาไหมเชื่อเถอะค่ะขนาดปุ๋ยน้ำสี่ซาห้าร้อยเกษตรกรก็ลองค่ะ เกษตรกรไม่หยุด ไม่หยุดเพราะเขาจะเพิ่มทางเลือกให้กับตัวเองเสมอ นะไม่หยุดอะไรที่บอกว่าดีซื้อ นะอันตรายไม่อันตรายไม่รู้แหละซื้อไว้ก่อนเพราะเขาต้องการให้พืชแข็งแรงใช่ไหมคะอ่าได้แล้วขายน้ำไม่ได้วันนี้ก็ขายอาหารเสริมพืชทางใบได้ละใช่ไหมคะตัวเลือกเยอะไหมคะเยอะ นะ นะภาคเกษตรปีละหลายแสนล้านขอบคุณค่ะฟังแล้วตื่นเต้นสนุกละงานนี้ใช่ไหม อ่าฉะนั้นโอ้โหปาล์มบรรยาย ฉี่ไม่ออกเพิ่งอ่านคอนเทนต์อ่าไม่เป็นไรต่อต่ออ่ะเก็บหมดหรือยังเมื่อกี้ทีนี้วันนี้เรารู้แล้วเนาะ ว่าสีทองคืออะไร นะมีแร่ธาตุครบยังไง เอ็น พี เค หลักรองเสริมครบหมด ใช่ไหมคะ ไม่ต้องห่วงสินค้าวันนี้พร้อมอยู่ที่บริษัทเรียบร้อยพร้อมส่งสั่งได้เลยสั่งวันนี้ส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้ถึงมะรืนนี้เพราะต้องออกรอบบ่ายนะคะ ออกรอบบ่ายสั่งได้เลยเหมือนกัน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ได้หกซอง นะ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ได้หกซองสั่งได้เลยเข้าระบบได้เลยได้ค่าคอมได้เลยเหมือนทุกสิ่งทุกอย่าง พอวันนี้เดี๋ยวบริษัทก็ตีของออกให้ทุกท่านทุกคนมีของแล้วนะคะสินค้าพร้อมจริงๆเลยนะพอเรารู้แล้วสินค้าพร้อมแล้วคุณสมบัติของมันพร้อมแล้ว นะวันนี้ก็เปิดตลาดได้เลยค่ะ อ่ะยาฆ่าหญ้าห้ามผสมด้วยผสมได้กับทุกอย่างยกเว้นยาฆ่าหญ้าฉีดพ่นเมื่อไหร่ ฉีดพ่นเวลานะคะคงบางคนก็ตื่นตีห้าก็มีนะจริงๆแล้วนะคะเวลาที่พืชดูดซึมแร่ธาตุอาหารได้ดีที่สุด คือ หกโมงตีห้าถึงสิบโมงเช้าไม่เกินเพราะมันเป็นเวลาใบพืชปากใบพืชมันเปิด หลายคน ชอบ นะคนรับจ้างฉีดว่างเที่ยงว่างบ่าย ฉันจะบอกเลยนะ ต่อให้คุณมีฮอร์โมนขวดละหนึ่งล้านแล้วไปฉีดชอบชอบชอบช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะก็ไม่ได้ผลเพราะช่วงนั้นนะพืชมันกำลังปรุงอาหาร มันกำลังสังเคราะห์แสง จะไม่ค่อยได้ผลลัพธ์ ถ้าคุณอยากให้พืชได้กินอาหารที่ดีที่สุด ตีห้าไม่หกโมงเช้าไม่เกินสิบโมงเช้าให้ไปเถอะค่ะ ปากใบพืชมันจะเปิดคุณให้อะไรมันมันจะกิน แต่หลังจากนั้นระยะของพืชมันก็จะสังเคราะห์แสง นะตกเย็นได้ไหมได้เหมือนกัน นะคะแต่มันมีความร้อนแต่อาหารเสริมพืชบางตัวมันไม่ชอบความร้อนไง อายดินกลิ่นร้อนก็ยังมี ใช่ไหมคะอายของดินกลิ่นความร้อนก็ยังอบอ้าวอยู่ในดิน นะเนาะ เกษตรกรบางคนไม่ทราบนะคะเขาจะก็เอาจะเอาเวลาสะดวกพอพืชผลไม่ไม่ได้อย่างที่เขาตั้งใจเขาก็ว่าของเราไม่ดีแต่ถ้าเรามีความรู้เรื่องนี้เรื่องความรู้พวกนี้มันวันนี้ไม่จบค่ะเพราะวันนี้เอ่อฉันมาในเรื่องของบรรยายเพื่อให้รู้รู้ว่าสีทองคืออะไร นะประมาณนี้เลยแต่ว่าทีนี้ถ้าจะให้บรรยายได้ว่าพืชเติบโตยังไงดูดซึมยังไงเรื่องนี้ฉันบรรยายได้หมด ฉันบรรยายได้หมดอันนี้ไม่ต้องห่วง นะแล้วก็ฉีดพ่นเป็นละอองฝอยห้ามเปียกโชกเวลาฉีดดีที่สุดคือหกโมงเช้าไม่เกินสิบโมงเช้า นะคะ ทีนี้อัตราส่วนเรามีใบอัตราส่วนด้วย นะมีใบอัตราส่วนเรียบร้อยก็คือ
จันพี่จันครับ พี่จันครับ
ค่ะ
ตอนนี้เอ่อมีหลายคนครับอ่าบอกว่าอ่าเดี๋ยวเขาจะถามกันมาเดี๋ยวเขาจะพิมพ์คำถามกันมาผมแล้วก็
โอเค
เดี๋ยวพี่ชันช่วยไล่ตอบอ่าดูแชทแล้วก็ช่วยไล่ตอบหน่อยเพราะว่าตอนนี้มีหลายคนตื่นเต้นมากๆเลย
หกโมง
แล้วก็ <laughs> เอ่อแล้วก็มีข้อสงสัยเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวเชิญทุกคนนะครับผมพิมพ์คำถามได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ชันจะได้ตอบทีละข้อ
ได้ โอเค อ่านถามได้อ่าพิมพ์ถามได้ อ่าพิมพ์ถามได้เอามา